มาดูเรื่องของจิตอาสากันต่อค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียง 909 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ส่งกำลังพลจิตอาสาเข้าช่วยกำจัดวัชพืช ปลูกหญ้าแฝก เพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดิน และปล่อยพันธุ์ปลาด้วยค่ะ พันเอกอิทธิพลเดียงสา หัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง 909 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำกำลังพลจิตอาสา 904 และจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมขุดลอกลำห้วยอูน ตำบลโคกภู อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร ซึ่งมีความตื้นเขิน การกำจัดวัชพืช ปลูกหญ้าแฝก เพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดิน และปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อเป็นแหล่งอาหารของประชาชนในพื้นที่ พร้อมกันนี้ก็ได้มอบน้ำดื่มตรากองบัญชาการกองทัพไทย ให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
ทางด้านหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง 909 ก็ได้กล่าวนะคะว่าสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ส่งกำลังพลเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามที่เดือดร้อนอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าหน่วยงานทุกภาคส่วนให้ความสำคัญใส่ใจเรื่องคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนและพร้อมจะดูแลประชาชนในทุกความเดือดร้อนค่ะ